ผมกล้าการันตีคันนี้สวยที่สุด Isuzu D-Max Auto 4 ประตู 1.9 Z Prestige คันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ซื้อเงินสด สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน สวยยังไงไปชมกันเลย คันนี้นะครับ 1.9 ออโต้ 4 ประตู Z Prestige มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ ambient light สวยๆ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมขอบ 18 จากโรงงาน มาพร้อมกับสีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ ใครหาซื้อรถเดิมๆ สภาพสวยจัดห้ามพลาดคันนี้ คันนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ บวกกล้องหลังให้เรียบร้อย เบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยเย็บหนังพร้อม cruise control ให้เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกัน เลขไมล์เพียง 69,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้น แม็กไลเนอร์ถูกติดตั้งมาให้พร้อม ไม่มีริ้วรอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หากวันไปส่งไม่สวย ปฏิเสธการรับรถได้เลย